สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่น เราเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมค่ะ เราได้มีโอกาสไปฝึกงานที่สกีรีสอร์ทจังหวัด Nagano ที่ Nagano หนาวมากๆ ที่นี่มีเพื่อนชาวต่างชาติเยอะมากค่ะ เราได้ทั้งประสบการณ์ทั้งด้านภาษา ด้านการทำงาน ได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอีกด้วย ในช่วงวันหยุดนะคะ เราได้มีโอกาสไปเที่ยวและไปทำกิจกรรมมากมายเลย บรรยากาศในที่ทำงานของเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะที่ได้มาฝึกงานที่นี่ ถ้าใครสนใจเรียนภาษาญี่ปุ่นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะคะ ไม่มีพื้นฐานก็สามารถมาเรียนได้ และได้มีโอกาสไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่เพจ Facebook ของมหาวิทยาลัยได้เลยนะคะ บ๊ายบาย